สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ทุกคนอีกไม่กี่วันเอง เร็วมากๆเลย ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ ทุกๆท่านเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับ ทุกๆคนค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ นี่คือว้าว ชาวราศีกุมภ์ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบแรกก็คือ Ten of Pentacles เลยจริงๆ เงินนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความเพียบพร้อม ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณกำลังมีเงิน ชีวิตคุณกำลังเติบโตมากๆเลย ชีวิตคุณกำลังเติบโตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุข หรือคุณอาจจะได้เงินมาก้อนใหญ่นะคะ หรือว่ากำลังที่จะแบบ โอ้โห มั่งคั่งร่ำรวย สวยงามที่สุด ไม่มีคำพูดใดที่จะเห็นสิ่งที่คุณรอ เห็นสิ่งที่คุณพยายาม เกิดผลกำไรในชีวิต เกิดการเติมเต็มในชีวิต เกิดการก้าวเข้าไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุข เกิดความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นคุณอย่ายอมแพ้ คุณมาไกลมากๆแล้วที่คุณจะได้ไขว่คว้า ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ไขว่คว้าเงิน ไขว่คว้า สิ่งที่มันดูยากเหลือเกิน มันรอคอยจังหวะช่วงเวลาชีวิตมันนานมากเหลือเกิน กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ นี่คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความสุข การเงิน การงาน ชีวิต ความรัก ภาพความฝันในอนาคต เรื่องราวที่เป็นเรื่องประทับใจมากๆ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกุมสวยงามมากเลย คำว่าครอบครัว คำว่าการแต่งงาน คำว่า คอมมิตเมนต์ เรียกได้ว่า มันกำลังเกิด การเปลี่ยนแปลง เกิด timing ในการสุกงอมบางอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้น เกิดความสุข เกิดรอยยิ้ม เกิดเสียงหัวเราะ เกิดการเชื่อมโยง ความรู้สึกของกันและกัน เกิดการเชื่อมโยงในสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะได้หยิบจับสิ่งนั้นจริงๆ ว้าว สวยงามมากๆ หรือคุณกำลังได้ดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ทำมาแล้วมันกำลังเก็บเกี่ยว ได้เก็บเกี่ยว ความสุข Five of Swords มั่นใจ คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องทำให้ได้ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย คุณต้องมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่คุณวางแผน Four of Pentacles และแน่นอนการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้เงินก้อนมา คุณได้ชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ๆมา คุณจะต้องวางแผนดีๆ วางแผนที่จะทำยังไง ให้สมมติว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น คุณก็ต้องวางแผนใหม่ในปีหน้าหรือปีต่อไป เรียกได้ว่าสิ่งที่รอคอยก็ 1 2 3 4 แบบวางแผนใหม่ๆ อดใจรอนะ อาจจะมีเงินก้อนใหญ่มา แต่ก็มีเงินรายจ่ายออกไปแบบนี้ หรือคุณจะจัดการ รายจ่ายรายรับของตัวเองยังไงในเรื่องของการเงินเขียนไว้นะ ประหยัดมัธยัสถ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองในทุกๆอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย ไม่เช่นนั้นมันก็สะดุดหยุด ในเรื่องของการเงินอีก หรือทำงานหนักมากเกินไปก็สะดุดหยุดในเรื่องของสุขภาพ ก็ต้องระมัดระวังการสะดุด เห็นไหมคะ จงมั่นใจ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจเรียบเรียง จะจ่ายอะไร จะจับจ่ายใช้สอยอะไร ในช่วงนี้ หรือว่าจะต้องมีเงินออกเข้ามาในกระเป๋าแล้วมีเงินออกไป แล้วมันจะเพิ่มพูนยังไง คือมันต้องวางแผนใหม่ค่ะ เพราะว่าปีหน้าเป็นปีท้าทายของคุณอีกหนึ่งปีนะ แต่มันเป็นการสะดุดให้เราได้เจออุปสรรคสิ่งใหม่ๆค่ะ ให้เราได้เจอ ให้เราได้พัฒนาสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น King of Pentacles เพราะคุณรู้ว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้ยังไง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีภาพอนาคตที่ยิ่งใหญ่มากๆ ฐานะของคุณกำลังเปลี่ยนไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เปลี่ยนไปสู่การเงินที่ดีมากขึ้น แต่ในหนทางเหมือนกับว่ามันก็ต้องพาร์ทใหม่อะบางอย่างบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นสะดุดอีกละ หยุดอีกละ มีปัญหาอีกละ แต่มันก็วัดใจวัดประสบการณ์เรา ว่าเราจะอดใจเข้มแข็งไปต่ออีกได้ไหม อีกนิดนึงนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> อยากได้โบนัสเหลือเกิน อยากได้ ข่าวดีเหลือเกิน อดใจรอหน่อยนะแบบนี้ เพราะว่าคุณรู้ว่า คำว่าคุ้มค่ากับในการลงทุนนั้นต้องใช้ระยะเวลาคุณรู้ King of Pentacles เก่งเรื่องของการเงินการคิดการวางแผน คุณก็จะได้สิ่งนั้น เพราะคุณทุ่มเท The Devil คุณทุ่มเทคุณใส่ใจเรื่องของการเงิน แต่ถ้าทำงานหนักไปคิดเยอะมากเกินไปก็ระวังเรื่องสุขภาพอย่างที่บอก เสพติดอะไรมากเกินไปที่ไม่ balance ก็จะทำให้เราเจ็บป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วย การนอนไม่หลับ นะ ปวดคอบ่าไหล่ ปวดหลังอะไรแบบนี้นะคะ ปวดเอว ปวดขาอะไรแบบนี้นะคะ หรือการสะดุดหยุดกับอะไรบางสิ่งอย่างที่เราแบบ สายตรงสายตา ไมกงไมเกรนอะไรแบบนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอีกอะไรนะ Ten of Wands นะคะฮึบขึ้นมาค่ะทุกคน บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เหมือนกับว่าฟังไปฟังไปได้พลังใจ พอฟังไปหมดกำลังใจไม่มีทางนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายแล้ว ภาพความฝันของคุณยิ่งใหญ่มากๆ Two of Wands แล้วก็ Ten of Pentacles นี่คือภาพความฝันของคุณที่คุณจะได้รับ หรือคุณกำลังได้รับเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าคุณสร้างมาแล้ว และถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ถึงไม่เป็นไร เพราะนี่คือ Ten of Wands Strength คุณกล้าที่จะเดินไปสู่บ้านของคุณ เป้าหมายของคุณ วันนี้คุณทำงานหนักมาก 1 2 3 4 10 งาน 20 งาน หรือว่ากำลังทำจ็อบหลายจ็อบ คุณกำลังได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเอง และนั่นคืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องแบกรับภาระคนเดียว จะต้องเป็นผู้นำให้กับครอบครัวใจเย็นๆค่ะ เพราะนี่แหละ มันจะทำให้คุณได้ ได้เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ เติบโตด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆที่สุด และ อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาทำให้คุณต้องใจแข็งนะ เด็ดเดี่ยวนะ ไม่คือไม่ ใครมาหยิบยืมเรื่องของการเงินปฏิเสธได้ปฏิเสธ หรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆ ตัดสินใจได้เลยนะคะ อดใจรอบางอย่างที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าต้องฝึกจิตใจของเรา ต้องฝึกในการเรียนรู้ของเราแบบนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นอีกชาวราศีกุมภ์ เพราะว่า Strength สื่อในเรื่องของความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ ความอดทน และ Ace of Pentacles คุณทำงานหนักมาก คุณทำงานเหนื่อยมาก สิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จนั้นคือการโฟกัสตั้งใจจดจ่อ ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มา ได้บ้านมา ได้รถมา ได้ปลดหนี้ปลดสิน เพราะคุณขยันมาก คุณทุ่มเทมากๆ คุณโฟกัส 1 2 3 4 ในชีวิตที่คุณต้องการอะไร คุณเก็บเล็กผสมน้อยกว่าที่จะได้เงินแสนเงินล้านมา คุณจะต้องทำในสิ่งสิ่งนั้น ซ้ำๆเดิมๆ ทำจนเหน็ดเหนื่อย ทำจนท้อ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณทำแล้วได้อะไร คุณรู้ คุณตั้งใจที่จะให้ไปแบบนั้น คุณทำงานเยอะมาก คุณก็อยากได้เงินมากขึ้น เพื่อชีวิตที่สุขสบายในวันข้างหน้า เพื่อหมดความเสี่ยงในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่ามั่งคั่งก็คือมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยว ไม่พยายามตอนนี้ ไม่สู้ตอนนี้ แล้วจะสู้ตอนไหน เพราะนี่คือชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ chapter ใหม่ในชีวิต ความสุขการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข หาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณเอง ทำงานหนักเบื่อท้อนะคะ เหน็ดเหนื่อยมากเลย ก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ อะไรที่มันกำลังจะเกิด ภาพระยะยาวของความรักความสัมพันธ์การคอมมิตเมนต์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางสิ่งบางอย่างมันใกล้ถึงเวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังได้ เริ่มต้นชีวิตแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น คือรู้สึกแล้วว่าอดทนอีกนิด อดใจอีกนิดนะ อาจ จะอีกประมาณหลายๆท่านอาจจะ1ปีข้างหน้า หลายๆท่านอาจจะ1เดือนข้างหน้า เดี๋ยวจะหลุดพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนั่นเอง Ace of Cups ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ The Star สวยงามมากๆเลยนะคะ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การฟื้นฟูกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณโฟกัสความมั่งคั่งในชีวิต โฟกัสความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ Six of Wands สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ไม่ได้มาง่ายๆ ไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาพร้อมความสุขการเติบโตในวิถีชีวิต คุณใกล้จะได้ตัด ริบบิ้นแล้วนะคะ Justice แล้วก็ Three of Pentacles Four of Swords คุณรู้คุณลุ้นมากๆเลย กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณลุ้นกับเรื่องของการเงินมากๆเลยที่จะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับชัยชนะ นี่คือความสำเร็จ นี่คือชัยชนะ นี่คือการงานตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต เรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกนิดนึง เส้นชัยของคุณจะมาถึง บางท่านอีก1เดือน บางท่านอีก3เดือน บางท่านก็1ปี ปีหน้าที่แบบลุยเต็มที่ กว่าที่เราจะแบบก้าวออกไปได้ แล้วกว่าเราจะได้สิ่งนั้นมันก็ต้องใช้เวลานะคะ บางท่านได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางท่านกำลังฟื้นฟู ได้รับตำแหน่งใหม่ ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงิน ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตไปสู่ความรวมสมบูรณ์ความสุข เรียกได้ว่าก็มีเงินมีการ support นะคะ justice การ ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ การได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น อาจจะเป็นความจริงที่รอคอยมานานแสนนานแล้ว แต่ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏให้คุณได้รู้ ให้คุณได้ตัดสินใจ คุณกำลังได้เดินทางไกล คุณกำลังได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล คุณกำลังที่จะได้พบเจอเนื้อคู่คนรักความรักด้วย แต่บางอย่างก็ต้องรอจังหวะเวลานิดนึงนะคะ อย่างที่บอกทุกคนมีจังหวะชีวิต ของทุกคน The Star ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ แสงสว่างในชีวิต การฟื้นฟูนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ลุยค่ะ Let go ลุยเลย อย่ายอมแพ้ชีวิตคือการต่อสู้ no need to worry you already คุณพร้อมแล้วที่จะ say yes ค่ะ นี่คือคุณชาวราศีกุมภ์ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ